ข้อจำกัดของ VRD คืออะไร อย่างที่หลายคนรู้ดีนะครับว่า VRD เนี่ยช่วยประหยัดพลังงานระหว่างการพักเชื่อมได้ โดยปกติเลยนะครับ เมื่อเปิดเครื่องแต่ยังไม่ได้เชื่อมนะครับ เครื่องจะกินไฟอยู่ที่ประมาณ 40-50 โวลต์เลย แต่ถ้ามี VRD ตัวเนี้ย เครื่องจะกินไฟลดลง 50% จะเหลือแค่ 20-25 โวลต์ แต่ตอนเชื่อมก็ยังกินไฟปกตินะครับ นี่แหละเป็นสาเหตุทำให้เริ่มต้นอาร์คได้ยากยิ่งขึ้น แต่ข้อดีของ VRD มีข้อหนึ่งคือสามารถช่วยป้องกันไฟดูดได้ โดยตัว VRD นะครับจะไปช่วยลดแรงดัน OCV ลง เดี๋ยวมาลองวัดแรงดันกันว่าตอนเปิดกับปิด VRD แรงดันจะต่างกันขนาดไหน จะเห็นได้ว่าเมื่อผมปิดระบบ VRD นะครับแรงดันจะอยู่ที่ประมาณ 66 โวลต์ แต่เมื่อผมเปิดระบบขึ้น แรงดันจะอยู่แค่ 16 โวลต์ นี่นะครับเป็นสาเหตุของการเริ่มต้นอาร์คยากนั่นเอง แต่ไม่เป็นปัญหาต่อการเชื่อมต่อเนื่องนะครับ เป็นไงบ้างครับ เข้าใจไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับระบบ VRD จะบอกว่าไม่ใช่ทุกเครื่องนะครับที่มีระบบแบบนี้ ใครสนใจเครื่องเชื่อมที่มีระบบ VRD แบบนี้นะครับ ผมขอแนะนำเป็นเครื่องรุ่นนี้เลย ARC251C ของ Kovet แล้วใครสนใจสินค้าหรือมีข้อสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย